ครับสวัสดีครับวันนี้HIMSANAMเราอยู่ที่ฟุตบอลถ้วยกอนะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่ข้าง ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์นะครับ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเป็น ผู้จัดนะครับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยกอสวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็คงต้องขออนุญาตสอบถามว่า ในส่วนการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเตรียมการเพราะมีเรื่องโควิดมาด้วย
ครับตอนนี้เราก็ได้มาตรการผ่อนผันนะครับ จากจังหวัดเรียบร้อยนะครับแต่เราก็มีมาตรการในการป้องกันนะครับในการตรวจวัดไข้มีเจล แล้วก็ใส่แมสป้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าสามารถที่จะควบคุม การแข่งขันให้เป็นไปตาม มาตรฐานได้นะครับ ถ้วยกอในปีนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณบรรดาทีมสมาชิกเก่าของเรานะครับที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับปีนี้เรา
ครับ
รับแค่8ทีมนะครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็จะขึ้นจากถ้วยขอขึ้นมาในปีหน้าอีก3ทีมนะครับแล้วก็จะพยายามปรับระดับให้มันเป็นมาตรฐานได้เช่นสมมติว่าถ้วยกออาจจะมี12ทีม
ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็ถ้วยขอ12ทีม
ครับ
แล้วก็เราจะมีถ้วยคอสำหรับเยาวชนบวกกับอาวุโส
โอ้โห
นะครับเราก็จะต่อถ้วยขอแล้วก็จะมีถ้วยทอพุทธเท่าอีกสำหรับผู้อาวุโสอีก2รุ่นอายุครับ
ต้องบอกว่านี่คือวิธีคิดนะครับของพี่หมูกับการที่ส่งเสริมเรื่องของฟุตบอล
ครับ
ของเชียงใหม่นะครับฟุตบอลถ้วยกอปีนี้บอกว่า8ทีมที่มานี่ครีมครีมทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ โอ้โหเมื่อวานนี้2คู่ก็ชนะกันนาทีที่คู่แรกก็นาทีที่
ครับ
90นะครับคู่2ก็กว่าจะยิงประตูกันได้ก็โอ้โหสนุกระหว่างมอกีฬาแม่โจ้
ครับ
นะฮะ
ก็ต้องบอกว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ตอนนี้วันนี้เป็นวันที่2 นะครับเดี๋ยวคู่แรกวันนี้จะลงสนามก็คือวชิราลัยกับทางด้านของ
ครับ
PC Soccer Club นะครับคงต้องถามถึง
ครับก็
การแข่งขันในวันนี้ว่า ถ้าดูแล้วเป็นไง
สดสดเจอสด <laughs> คู่แรกผมว่ามาดูที่สนามนะครับถ้าไม่สะดวกก็ดูHIMSANAM
ครับ ครับ
นะครับแต่HIMSANAMนี่จะมีเสียงภาคมันจะแต่
เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่า
ครับ
มีคนเข้ามาดูเยอะเลยเหรอฮะ
โอ้โหเมื่อวานนี้เป็นปรากฏการณ์ที่การขายบัตรผ่านประตูเห็นทางผู้ชุมชัยรายงานมานะครับบอกว่า
ครับ
5,000 กว่าบาท
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อ
บัตร30 บาทนะฮะ
30 บาทครับไม่น่าเชื่อครับ
นะครับ
5,000 กว่าบาท
นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีว่าคนเชียงใหม่ตื่นตัว
ครับ
นะครับกับเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้จะ แข่งขันไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ชิงเมื่อไหร่นะอาจารย์ผู้ชัย11 เมษายนครับ
11 เมษายนนะครับซึ่งส่วนใหญ่คือเสาร์อาทิตย์นะฮะต้องประชาสัมพันธ์ว่าเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่าย
ครับ เราแข่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์
2
เดี๋ยววันนี้ถ้าเทสไฟผ่าน
เอ้า
สัปดาห์หน้าจะปรับไปคู่แรก4 โมงแล้วก็คู่2เล่นไฟ
จะถามพี่หมูคือเรื่องนี้แหละว่าดูเหมือนว่าเข้ามา ที่สนามแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่ผมเห็นใหม่ๆก็คือแน่นอน scoreboard
scoreboard อันนี้300,000
นะฮะ
กว่าบาทซื้อมาใหม่เลยนะครับรถแปลงหญ้าอีก400,000
อ่า
กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ไฟตอนนี้ซ่อม
ใช่
งวดนี้นะฮะ
ครับ
170,000
ครับ
นะครับแล้วเมื่อวานนั่งกันคุยไปคุยมาผมจะทำห้อง พักนักกีฬา2ห้องด้านนู้น นะครับเพราะว่าคู่ 2จะได้ไม่ต้องมานั่งรอด้านนอก
อ๋อครับครับ อ่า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 
มาถึงเข้าห้องเลยแล้วจะมีอัฒจันทร์เล็กๆให้นั่งดูด้วย
ครับ ครับ
นะครับกำลังเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะให้ทางออกแบบมาดูนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวหาเงินสร้างอีก2ห้อง
อ๋อครับ ครับ โอ้
ครับ
ต้องเรียกว่ามาทุกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งสำหรับสนามสิงห์เหนือแห่งนี้นะครับคงต้องถามแล้วครับว่าแนวทางสำหรับการพัฒนาวงการกีฬาเชียงใหม่เราเพราะว่าเห็นมกชต้องตรงว่าเป็นแม่งานในหลายงานจริงๆนะครับ
ครับ ครับผมอยากให้ เรามีทีมฟุตบอลของเชียงใหม่
อืมครับครับครับ
จริงๆนะฮะตอนนี้เราก็มีเชียงใหม่ FC เชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ยังเป็นนักฟุตบอลที่เราซื้อตัวมา
ครับ อ่าใช่
ผมอยากให้เด็กรากหญ้าของเราเนี่ยจากถ้วยงอถ้วยกอถ้วยขอเนี่ยขยับขึ้นไปเล่นอาชีพกับทีมพวกนี้นะครับแล้วเราก็จะสร้างทีมอาชีพในระดับ
อ๋อครับ
T3
อืม
นะครับเชียงมกชเชียงใหม่เนี่ยสิงห์เหนือเนี่ยพยายามจะขึ้นT3ให้ได้
อืม ครับ
เราก็วุดวิดวุดวิดยิงลูกโทษแพ้ยิงลูกโทษแพ้ไม่ได้ขึ้นสักที
เลยต้องถามคำถามต่อแล้วครับว่า
นะครับ ครับ
กับอเมเจอร์ที่จะมาถึงคราวนี้ปีนี้สมหวังหรือยังครับสิงห์เหนือ
ก็เต็มที่อะฮะที่ทุกปีอะฮะมันก็แพ้ยิงลูกโทษทุกปีอันนี้มันอยู่ที่ดวงโค้ชนะฮะดวงโค้ชว่า
ครับ ครับ <laughs> นี่ต้องบอกอาจารย์บุญชัยนะฮะ ไปฝึกมาโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับ
นะครับอยากให้เป็นทีมของเชียงใหม่
อ่าครับ
นะครับเราจะได้มาเชียร์กันเราจะได้มาดูกันคนนั้นก็รู้จักคนนี้ก็เด็กปิ้นบกฟอร์ดยุพราช
อืมอืม
วชิราลัยอย่างเงี้ยฮะเราอยากเห็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับครับ ครับผมอ๋อ
นะครับแล้วก็สร้างนักฟุตบอลพวกนี้เข้าไปสู่อาชีพนะครับ
อ่าครับครับนี่คือแนวทางนะครับแล้วก็เชื่อว่าเยาวชนอย่างของวชิราลัยนี่ก็ใช้เยาวชนนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนมาแล้วก็แต่ละคนก็ถือว่ามีดีกรีเพราะผ่านระดับเยาวชนแห่งชาตินะครับทีมแข่งขันในนามจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ครับ วันนี้สนุกผมว่าคู่แรกเนี่ยถ้าใครยังมาทันก็มานะครับ
ครับ แล้วคู่สองวันนี้นี่ดาร์บี้แมตช์ลำพูนด้วยนะครับพี่
ที่สนาม โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวเห็นว่าลำพูนขนกองเชียร์มา
<laughs> นะครับ ก็นั่นแหละคือผมว่าวันนี้ลำพูนวอริเออร์ชิงกับเมืองกาญนี่อาจจะลดลงเยอะนะแฟนบอลนะครับเพราะคนมาดูที่นี่กันหมด
น่าดูเหมือนกัน ครับครับ
นะครับขอบคุณพี่หมูมากครับที่ให้โอกาสเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ